แทมสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Channel อาจารย์มิวลักกี้สตาร์นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษเลยก็คือวันที่ 22 เดือน 2 นะคะคริสตศักราช 2022 นะคะ วันนี้เรามาออกรถใหม่ แถม นะคะอยู่กับ Toyota Cross นะคะ รุ่นตัวนี้คือรุ่นท็อปเลยนะคะ วันนี้เรียกง่ายว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลย แล้วเดี๋ยววันนี้อาจารย์มิวจะทำคอนเทนต์ในส่วนของสีรถด้วยเนาะ สีรถมงคลนะคะ ไม่ว่าจะคุณเกิดวันไหนเนี่ยควรจะใช้สีอะไรดีนะคะ เรียกง่ายว่าเดี๋ยวเราจัดหนักจัดเต็มกันเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราจะมาออกรถเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพวงมาลัย อันนี้เป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองค่ะ เรียกง่ายว่าคนไทยมีความเชื่อว่าดอกดาวเรืองจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ทุกๆ ครั้งเลยอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราออกรถเนี่ยขอให้ดูฤกษ์งามยามดีด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ บางคนมีครูบาอาจารย์ของตัวเองก็ไปให้เขาออกให้ก็ได้ หรือว่าบางคนนับถือพระนะคะก็สามารถจะให้พระนะคะ หรือว่าเกจินะคะออกฤกษ์ออกรถให้ก็ได้ หรือว่าบางคนง่าย ๆเลย เปิดอินเทอร์เน็ตดูฤกษ์ออกรถก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะแล้วเราก็มาต่อกันด้วย part สีรถกันบ้างเนาะเนื่องด้วยอาจารย์มิวนะคะออกคันนี้มาเลยนะคะน้องนินจินดานะคะเรียกง่ายๆว่าชื่อนินจินดาเนี่ยก็มาจากสีดำนั่นเองเนาะแต่ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดแต่ละวันรถแต่ละสีถูกโฉลกยังไงกันบ้างค่ะทีนี้เรามาเริ่มกันต้นด้วยสีดำสีดำแบบนี้เลยนะคะจริงๆแล้วสีดำเนี่ยเป็นสีคลาสสิกนะคะเรียกว่าเป็นสีมงคลเลยก็ว่าได้ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เกิดวันไหนที่ใช้รถสีดำแล้วดีบ้างวันแรกคือวันอาทิตย์ค่ะต้องบอกก่อนค่ะว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่มีความร้อนแรงเนาะแล้วเราก็ drop กันนะคะ drop ความร้อนแรง drop ความใจร้อนกันด้วยสีดำก็ได้วันที่2คือวันอังคารค่ะนะคะคือคนที่เกิดในวันอังคารเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วอยู่แล้วนะคะคนที่เกิดในวันอังคารจึงเหมาะกับรถสีดำแบบนี้เป็นที่สุดเลยค่ะและวันที่3นะคือคนที่เกิดในวันพุธอย่างอาจารย์มิวเองค่ะบอกไว้ก่อนเลยเกิดวันพุธกลางวันนะคะทีนี้ก็จะเหมาะกับรถสีดำด้วยอีกอย่างหนึ่งพุธกลางคืนก็เป็นสีดำเป็นสีประจำวันเกิดด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นก็สามารถใช้งานได้เลยต่อกันด้วยวันพฤหัสบดีค่ะวันพฤหัสบดีเนี่ยก็สามารถใช้สีดำได้เหมือนกันนะแล้ววันสุดท้ายก็คือวันเสาร์นะคะเรียกว่า เสาราหูคือคู่มิตรกันจริงๆสีดำเนี่ยก็คือเป็นสีของราหูเหมือนกันดังนั้นเนี่ยโดยสรุปเลยนะคะรถสีดำแบบนี้นะคะคนที่ใช้แล้วดีคือ 1 คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ 2 คือคนที่เกิดในวันอังคาร 3 คือคนที่เกิดในวันพุธไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน 4 คือคนที่เกิดในวันพฤหัสและ 5 คือคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะอันนี้ผ่านกันไปแล้วกับสีดำนะคะอันนี้ขอแสดงตัวอย่างเป็นสีดำสีเดียวก่อนนะคะแล้วก็ดูกันสีขาวบ้างจริงๆสีขาวเป็นสียอดนิยมและสีขาวตัวนี้คือเรียกง่ายว่าบางทีบางครั้งซื้อแพงด้วยนะคะคนที่เกิดในวันอะไรที่จะเหมาะกับรถสีขาวกันบ้างวันแรกคือวันอาทิตย์ค่ะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็สามารถใช้รถสีขาวได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เกิดในวันจันทร์จริงๆแล้วเนี่ยสีประจำคนที่เกิดในวันจันทร์ก็คือสีเหลืองและสีขาวก็จริงๆสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็คนที่เกิดในวันพุธค่ะ แต่ว่าพุธในที่นี้จริงๆก็ได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเลยนะคะและก็วันศุกร์ดังนั้นเนี่ยใครที่มีแผนจะออกรถสีขาวนะคะโดยเฉพาะคนที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์พุธศุกร์ถือว่าปังค่ะแล้วต่อกันด้วยสีแดงนะคะสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ร้อนแรงที่สุดแล้วก็เรียกว่าทันสมัยมากๆดังนั้นคนที่จะออกรถสีแดงเนี่ยจะต้องมีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจโฉบเฉี่ยวหรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะมาดูกันว่ารถสีแดงเข้ากับวันไหนกันบ้างนะคะรถสีแดงเนี่ยวันอาทิตย์เลยนะคะจริงๆแล้ววันอาทิตย์เนี่ยสามารถใช้ได้มา3สีแล้วนะก็คือสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงค่ะสีแดงก็เป็นสีประจำวันเกิดของตัวเองเนาะ ทีนี้ต่อกันด้วยวันพฤหัสบดีค่ะเขาเรียกว่าอาทิตย์มิตรครูนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็สามารถใช้รถสีแดงได้เช่นเดียวกันนะคะต่อกันด้วยวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์คนที่เกิดในวันศุกร์แล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยบอกเลยค่ะว่าถ้าใช้รถสีแดงเนี่ยอาจารย์มิวมองว่าจะเป็นรถขนเงินขนทองหรือว่าเรียกง่ายว่าทำมาหากินขึ้นด้วย และรถอีกสีหนึ่งนะคะที่ตอนนี้กำลังมาใหม่เลยก็คือสีฟ้าจริงๆแล้วรถสีฟ้าเนี่ยก็คือเฉดจะเป็นออกเป็นสีน้ำเงินก็ได้หรือว่าจะเป็นฟ้าอมเทาแบบนี้ที่กำลังจะมีเทรนด์มานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Toyota Cross ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น Ocean Grey ก็คือออกสีฟ้าอมเทาอันนี้เราตีเป็นสีฟ้าไปเลยนะคะสีฟ้าเนี่ยคนที่เกิดในวันอะไรเข้ากับรถสีฟ้าบ้างเนาะคนที่เกิดวันแรกเลยค่ะวันจันทร์ นะคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเป็นคนหวานๆเป็นคนที่ดูแลคนอื่นดีการใช้รถสีฟ้าก็ถือว่า เยี่ยมเลยค่ะต่อกันด้วยคนที่เกิดในวันพุธค่ะแล้วก็พฤหัสบดีคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนก็สามารถใช้รถสีฟ้าได้และคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะคะ แล้วก็รถสีพิเศษจริงๆคำว่ารถสีพิเศษคืออะไรพวกสีแบบน้ำตาลค่ะหรือว่าเป็นสีแบบพวกบราวน์ทีนี้รถสีน้ำตาลเนี่ยก็จะมีไม่กี่แบรนด์เนาะอันนี้ก็เอาไว้เป็น topic พิเศษเผื่อว่าใครที่กำลังอยากจะได้รถที่เป็นดูเป็นผู้ใหญ่นะคะรถสีน้ำตาลดูแล้วแบบขับขี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีความน่าเชื่อถือคนที่จะใช้รถสีน้ำตาลได้ก็เน้นๆ2วันแล้วกันค่ะวันแรกคือคนที่เกิดในวันอังคารนะคะคนที่เกิดในวันอังคารนะคะก็จะมีความขี้เล่นอยู่แล้วพอใช้รถที่เป็นสีน้ำตาลน่ะก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและอีกวันหนึ่งก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะพฤหัสบดีก็สีน้ำตาลสีส้มอันนี้ก็ตรงวันเกิดเลย และอีกหนึ่งสีนะคะก็คือสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์จริงๆแล้วเนี่ยเทากับบรอนซ์เนี่ยจะเป็น metallic พวกนี้นะคะก็เป็นสีพิเศษอีกสีหนึ่งที่สามารถใช้ได้ทุกวันเกิดเลยดังนั้นค่ะคือบางคนนะไม่รู้วันเกิดของตัวเองที่แท้จริงเนาะบางคนบอกว่าคุณแม่บอกวันนี้ไอ้หนูแจ้งเกิดไม่ตรงเราไม่ชัวร์แล้วว่าเราเกิดวันอะไรกันแน่ทีนี้ออกรถสีอะไรดีล่ะคะสีบรอนซ์ไปเลยนะคะสีบรอนซ์เนี่ยเป็นสีที่พิเศษตรงที่ว่าไม่ค่อยเปื้อนด้วยดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ค่อยได้ดูแลรถหรือว่าบางทีบางครั้งทำงานหนักจนไม่ได้มีเวลามาล้างนะคะก็ใช้สีบรอนซ์ไปเลยและสีบรอนซ์อย่างที่บอกสามารถใช้ได้กับทุกวันเกิดเลยค่ะ
3 2
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถวันนี้เรามีความรู้ในช่องของอาจารย์มิว ลัคกี้สตาร์แบบจัดเต็มเลยนะคะเรียกง่ายว่าเราจะมีความรู้มาอัปเดตนะคะเรียกว่าเข้าง่ายเข้าถึงง่ายแล้วก็เรียกว่าเอาไปใช้ได้จริงด้วยค่ะ